พอดีรอแจกบัตรคิวก่อนนะคะ
ต้องได้บัตรคิวแล้วค่อยมา
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราทำร่วมกับตลาดสี่มุมเมืองนะคะ แต่ จากทุเรียนเราก็จะคัดเกรดมาอย่างดี เป็น ทุเรียนมาจากร้านเอกันเอง
เป็นแค่ภาพนิ่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพูดมาอ่ะ
นี่ไหม ไม่อะหาลูกไอ้นี่หน่อย คนมาซื้อวันนี้ ในวันนี้รับได้เพียงคนละ1ลูก ในราคา 99 บาท เป็นทุเรียนเนื้อดีที่ทางร้านเตรียมไว้สำหรับงานนี้ งานทุเรียนเอ็กโปสี่มุมเมือง
ชูมือสองข้างขึ้นมา นั่นแหละค่ะไม่ต้องชูขนาดนั้นค่ะ <laughs> เอาประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณพี่นกเลยนะคะชูขึ้นมาสองข้างนะคะเมื่อดิฉันนะสองสามเริ่มค่ะโอ้โหนี่นี่นี่อุ้ยเบอร์หนึ่งนะคะนับจากซ้ายนะคะเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าและเบอร์หกนะคะโอ้โหดิฉันกลัวมีดจะปลิวใส่หน้าดิฉันจะเลยไหมใช่ไหมโอ้โหแต่ละคนมีความเป็นมืออาชีพนะคะในนี้ก็บอกว่าปอกทุเรียนมาแล้วมากกว่า5 ปีนะคะโอ้โห ทีมงานดูด้วยค่ะทีมงานคะคนไหนปอกเสร็จคนแรกนะคะให้ยกมือนะคะคนที่สองคนต่อไปคนที่สามยกมือเลยนะคะโอ้โห ต้องสวยด้วยนะต้องสวยหนึ่งคนแล้วนะเบอร์สอง และยก เบอร์หนึ่งค่ะ โอ้โห พี่ดี คนที่สี่พี่นกค่ะ โอ้โห เอาต่อค่ะให้เสร็จค่ะให้เสร็จค่ะคุณอย่าลืมนะ ถ้าเละถ้าหั่นเละอันนี้อาจจะไม่นับนะคะเดี๋ยวเราจะมีกรรมการเป็นทีมงานของเราเนี่ยทำการตัดสินกันอีกทีนะ และตอนนี้ค่ะ เราได้ผู้ที่ปอกทุเรียนได้เร็วที่สุดค่ะหมายเลข2ได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทค่ะและชุดมีดจากบริษัทกีวีและคมคมโปรดักส์จำกัดนะคะ พี่ปรีชามองกล้องตรงกลางนะคะ บ้างคะ คุณพี่เคยกินทุเรียนทีเดียว2 กิโลได้ไหมได้นะแต่ว่าไม่ใช่ในเวลา5 นาที <laughs> ตามเรื่องค่ะ แหม กิจกรรมนี้ ดิฉันเปลี่ยนเหมือนกันนะ เอาสิเดี๋ยวปีหน้านะคะใครที่อยากจะแข่งขันปอกทุเรียนและอยากจะเข้าร่วมแข่งขันการกินทุเรียนค่ะคุณแม่ขาชะเง้อชะแงมองไม่เห็นใช่ไหมมองไม่เห็นใช่ไหมเอาขึ้นสูงๆอีก3 นาทีแล้วนะคะ และสูสีกันอยู่นะคะโอ้โหมีหันมามองคู่แข่งด้วยไม่3 นาทีผ่านไปแล้วค่ะ2 กิโล คุณผู้ชายแถวด้านหลังนี่คุณยังแพ้คนข้างๆคุณนะฮะ ด้านหลังนี่หัวเราะดังมากเลย โอ้ยตอนนี้เร็วเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะแต่อย่าหยุดนะคะ ดิฉันไปช่วยด้วยได้ไหมคะคุณคะมีที่นั่งเสริมอีกหนึ่งที่ไหมคะ <laughs> บนเวทีได้เหรอคะ ได้ไหมคะคุณน้ำขอที่นั่งสำหรับพิธีกรเพิ่มหน่อยได้ไหมกลิ่นมันหอมละมุนมากเลยจ้ะแม่คุณคะ ถ้าเกิดว่าเอาไมโครโฟน เหลือเวลาอีก40 วินาทีเร็ว40 วินาที แล้วค่ะ35 วินาทีค่ะโอเค เหลือแต่เม็ดเลยทีเดียวนะคะทำเวลาไม่ถึง5 นาที และก็บอก